นายเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไขก๊อกลาออกกระทันหัน โดยให้เหตุผลเรื่องสุขภาพไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ จากการตรวจสอบไปยังสสและแกนนำพรรคหลายคน ได้รับคำยืนยันว่า แทบไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อน และไม่รู้เหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แกนนำพรรคอย่างอดีตหมอแทน ชัยชนะเดชเดโช รองหัวหน้าพรรคและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าไม่ทราบเหตุผล และไม่ทราบข่าวมาก่อน เพิ่งทราบพร้อมๆกับสื่อมวลชน จากการวิเคราะห์ สาเหตุน่าจะมาจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อแล้ว และสสในพรรคหลายคนถูกทาบทามจากพรรคสีน้ำเงิน จึงทำให้เกิดความขัดแย้งภายในพรรคก็เป็นได้ แต่สาเหตุที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอพรรคประชาธิปัตย์แถลงอย่างเป็นทางการ แล้วตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนต่อไปจะเป็นใคร อย่าลืมกดติดตามนะครับ ทีมงานเราจะนำข้อมูลมารายงานอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ